ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำหอมหัวใหญ่นะคะ มาหั่นก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราไม่มีหอมแดงนะคะ เราก็จะใช้เป็นหอมหัวใหญ่แทนนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านไหนมีหอมหัวแดงหรือว่าหอมแขกก็สามารถที่จะ ใช้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ หอมแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่เนี่ย เอ้ย หอมแดงหรือว่าหอมแขกเนี่ยเขาจะมีความหวานมากกว่านะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีกลิ่นแรงมากกว่านะคะ ซึ่งจะทำให้เมนู ผัดขนุนของเรานะคะ ตำขนุนของเรามีรสชาติดีขึ้นค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ เราก็ อะแดปเอาค่ะ ใช้เป็น หอมใหญ่แทนนะคะ เราก็จะสไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปทอดนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ทำการเปิดไฟเตาค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เพื่อที่จะ ทำการทอดนะคะท่านผู้ชม รอน้ำมันเดือดได้ที่เดี๋ยวเราก็จะนำหอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ หอมลงไปทอดเลยค่ะ ตอนนี้หอมของเราก็เกือบได้ที่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ พอเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อย่าพักมือนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เขาไหม้ได้ค่ะ พอได้สีตามต้องการแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ปิดไฟเตาได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะได้หน้าตาหอมเจียวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เราไปทำขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนถัดมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะใส่ตัว ขนุนของเรานะคะ ซึ่งเป็นขนุนกระป๋องนะคะ อยู่ที่หกร้อยเอ้ยห้าร้อยหกสิบห้ากรัมค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งกระป๋อง ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าครกเล็กก็สามารถที่จะแบ่งแบ่งโขลกได้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็โขลกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ หรือถ้าเกิดท่านใดที่ไม่มีครกนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องปั่นปั่นได้เลยนะคะ ตอนนี้ขนุนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราก็จะได้ texture ของขนุนประมาณนี้นะคะ จะไม่ละเอียดมากนะคะ เราก็จะตักพักไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อขนุนที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องปรุงกันค่ะ เราก็จะใช้ครกใบเดิมนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะใส่พริกลงไปสองเม็ดค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำให้ฝรั่งกินนะคะ ก็จะเบบีเบบีนิดนึงค่ะท่านผู้ชม แต่หากท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบเผ็ดนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มพริกลงไปได้นะคะ ใส่ข่าค่ะ ประมาณสิบแว่นค่ะ กระเทียมค่ะ สองกลีบค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะ พอทุกสิ่งอย่างโขลกละเอียดเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ กะปิใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โขลกให้เข้ากันดีค่ะ ก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ กะปิก็โอเคแล้วนะคะ ก็จะได้พริกทำขนุนของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ เราจะใช้กระทะใบเดิมที่เราทอดหอมไปเมื่อกี้นะคะ จุดไฟเตาเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ จากนั้นค่ะ เราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ พอพริกของเราหอมได้ที่แล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็จะใส่หมูบดลงไปค่ะ หมูบดวันนี้ใช้แค่นี้นะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ใบมะกรูดแห้งลงไปนะคะท่านผู้ชม ห้าใบค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนที่มีใบมะกรูดสดนะคะ ก็อย่าเพิ่งใส่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีใบมะกรูดแห้งเนาะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นของใบมะกรูดนะคะ ออกมาชัดเจนขึ้นนะคะท่านผู้ชม พอหมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ขนุนที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ค่ะลงไปค่ะ จากนั้นค่ะเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปสองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ใส่รสดีนิดหน่อยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ใส่ มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามด้วยหอมที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะคะ เราจะผัดจนกว่า มะเขือเทศของเราจะสุกนะคะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มะเขือเทศของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดไฟเตาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะตำขนุนของเราเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ
ตำขนุนของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับจิปาถะ Channel ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ